อืม ผมรู้สึกว่ามันหนักที่สุดแล้วในความรู้สึกนั้น ตอนนั้นวันนั้นที่มันเกิดขึ้น
อ่าจากนี้มาตรงนี้ครับอาจารย์อาจารย์วันนี้
พี่หนูอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะเพราะพี่เขาอยู่ตรงนี้
เป็นอันนี้พูดพูด
คือพี่เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ตุ้ยเนี่ยถือได้ว่าเป็นคนที่เป็น close friend ที่อยู่ใกล้กับผมที่สุดในชีวิต เพราะว่าเป็นทั้งเพื่อนในชีวิตจริง ๆ ด้วย แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมงานที่อยู่ในวงที่แบบเราเจอกันเกือบตลอดเวลาอะไรเงี้ยฮะ
ยังจำวินาทีที่ที่ข่าวตอนเช้าอะครับ อ่า มันจะมีมันจะมีแวบแรกเลยอะที่ข่าวลงผิดเป็นชื่อคนอื่น แต่เป็นมือกีตาร์เพลกาว เรายังแบบคิดว่าจะแซวตุ้ยอยู่เลยว่าเฮ้ยมีคนต่ออายุให้แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่สักพักพอมีคนโทรมาเยอะขึ้น แล้วก็ แล้วก็เริ่มรู้ว่าแบบเออตอนนั้นอะช็อกเลย
อืม
ทุกอย่างมันอย่างอย่างความเสียใจที่แบบเออไม่เคยคิดมาก่อนว่าเฮ้ยเราจะเสียใจได้มากขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่สามารถควบคุมตัวเราเองได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
อืมผมรู้สึกว่ามันหนักที่สุดแล้วในความรู้สึกนั้น ตอนนั้นวันนั้นที่มันเกิดขึ้น
อ่าจากนี้มาตรงนี้ครับอาจารย์อาจารย์วันนี้
พี่หนูอยู่ตรงนั้นไม่ได้อะเพราะพี่เขาอยู่ตรงนี้
เป็นอันนี้พูดพูด
คือพี่เขาอยู่ตรงนี้ค่ะ
อ่า
คือเขาอยู่พี่ตุ้ยอยู่ตรงนี้
ใช่
<laughs> จริงไหมครับ
แล้วพี่เขาก็บอก
แต่จริงๆนะส่วนใหญ่ position ตุ้ยอยู่ตรงนี้
แล้วเขาก็พูดเหมือนแบบ เฮ้ยมึงไม่เคยพูดอะไรกับกูแบบนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วแบบเหมือนตอนตายมาบอกกูกูตอนนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยเออ
เฮ
เฮ้ย
้ย ไอ้ตุ้ย
ตุ้ย
แต่ว่าพี่ตู้พี่ตุ้ยเขาบอกว่าเขาอยากกินแบบว่าเหมือนเขาชอบกินเนื้อเนาะแล้วเขาก็ชอบกินแบบไอเนื้อลวกลู่เนื้อลู่อะไรสักอย่างแกบอกว่าเหมือนใส่ข้าวคั่วให้แกด้วยแกอยากกินอันเนี้ยตอนแรกแกแบบอยากกินก๋วยเตี๋ยววา
อืม
เนื้อ
กิวเนื้อและอ่ะแล้วแกก็คราวเนี้ยแกก็อยากกินแบบเนื้อแบบไม่ต้องสุกมากอ่ะเนื้อแบบ
อ่า อ๋อเหรอฮะ
เนื้อแบบลาบลู่นะ
ตุ้ยชอบเนื้อน้ำตกครับ
โอ้ได้เลยฮะ
เนื้อแบบลาบลู่แล้วก็
ใช่ปะตุ้ยชอบกินเนื้อน้ำตก
พี่ตุ้ยเขาบอกว่าก็เหมือนมีเพื่อนพี่ไปแอบแบบมีควันควันออกมาจากห้องน้ำแค่นี้เองแล้วมันก็มีรูร่องแล้วมีควันปู้ออกมาจากท่อ
อ๋อ ถ้างั้นคิดออกแล้วครับ เออ
จริงเหรอ
ก็ตอนที่สูบบุหรี่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
แล้วแบบควันมันจะออกตามร่องข้างหลังหลังบ้านบ้านบ้านเคียงมออะ
อ่าอ่า
เออเออมันจะมีข้างหลังที่ออกไปข้างหลังที่สกลาว
อ๋อ เออใช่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 
ตอน
เออ
อกหัก hurt ไปแอบชอบแบบรุ่นพี่อย่างเงี้ยแล้วบางทีก็ชอบรุ่นน้องแล้วแบบไม่ได้แล้วก็อุ้ยกู
อาจารย์นี่ไมค์ใกล้ๆปากนะครับ
hurt เขาไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยกูไปช้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
<laughs> รุ่น
อันนี้
แล้วพี่ตุ้ยเขา
พี่รุ่นน้องนี่ใช่เป๊ะมาก
พี่พี่น้องนี่ใช่เป๊ะครับใช่เป๊ะครับ
ไม่เขาก็จะเล่าให้ฟังแล้วก็รวมไปถึงหนังสือขายหัวเราะบาทสองบาทอะไรของแกก็ไม่รู้แล้วแกก็เล่าให้ฟังเรื่องกินมาม่า
อืม
หนังสือลับสมอง
อึดกินมาม่าแบบมาม่าใส่น้ำเย็นอะไรของแกอืดๆแล้วก็มาม่าอึดอะไรของเงี้ยเออใส่ถุงชงในถุงเสร็จเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องไม่ต้องใส่ถ้วยใส่ถ้วย
อ๋ออ๋อ
พี่ติ๊กว่าไงครับหัวเราะนี่คืออะไรครับพี่ติ๊ก
ทำไมอะไรเงี้ย เหมือนตอนนั้นไม่มีตังค์แบบเงินไม่ค่อยมีอะไร
เออ
อ่า
กันอะไรเงี้ยเออประมาณนั้น
อ่าฮะ อ่า
ฮะ
เพราะว่าเขาบอกพวกนี้คือแบบไม่ได้รวยกันมาก่อน
ฮะ ใช่ใช่ครับ